เห็นป่ะพี่น้อง เห็ดดอกหนึ่งนี่ <laughs> ดอกเดียว พอแล้วหนึ่งดอกนี่ดิ ดอกงามแท้ดอกนี่
จุ่มให้ทูรูอยู่
โอ้พี่น้องเอ้ย
มันมีคนมาเอาจนได้เนาะ เอาเห็นบ่เนาะ
งามใช่ เนี่ยดอกนึง โอ้ดอกงามใช่ไหม
คนมาเอาก่อนละพี่น้องเคลียร์จนมูลอีปุ้ย พออีกแล้วพี่น้อง เออเป็นไหนเป็นไหน นี่เห็นว่านี่
บักโกมันก็มาหนีเด้บางหัน
บ่เห็นนะ
อืม
มันกำลังขึ้น
จิ้มครับจิ้มเลยครับ เว้ย
อย่างนี้นะคะ
สวดกุนๆครับ
การที่เก็บเห็ด
เป็นยังไง
นะคะ
ตาหักกับบ่เหลือ
เอาให้เบิด
เป็นจังไดอ่ะอู้ขาจะมันงามขาเห็ดอ่ะ
สวย
งามงามขนาด มืออาชีพครับมืออาชีพขวด ถุงเตรียมพร้อม
เตรียมถุงพร้อม ถุงใหญ่ครับ
ขวดแล้วครับ
เตรียมมีด
มาบ่มาบ่ทันเขาครับ
อุปกรณ์
เขาไปก่อนกินก่อนแล้ว อันนี้มาว่าแดดออกก็ซื้อก็เลยพากันมาเบิง ครับนี่เป็นป่าเลยครับแถวนี้ ของเขาเอาไปแล้วครับ อืม อืมหาเห็ดครับ บ่แม่นหาอย่างนี้นี่ อ่า หาเห็ด อืม อืม อันนี้การหาเห็ดของคนเมืองครับ <laughs> บ่แม่นอยู่บ้านนอกนี่ครับอยู่ในเมืองนี่เนี่ยเห็ดออกในเมืองอ่ะ <laughs> เออ พวกเจ้าว่าเห็ดในเมืองบ่ออกดินี่บ้านข่อยนี่เลยเห็ดในเมืองออกนี่ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเอาถ่ายไป
เห็ดในเมืองออกครับ
ถ่ายดู
โอ้เด็กแว่นอยากออกเว้ย
สวัสดีครับ
อ่าอันนี้ก็ นายพรานครับนายพราน ครับนี่ เห็ดในเมืองครับเห็ดในเมือง
เลือดดอกนึงเลย
ฮะ โอ้
นั่นนั่นพ่ออีกแล้วครับ
บ่เห็นบ่เห็นบ่
นั่นลูกกับจอมปลวกเลยครับนั่น
เฮ้ยสวย
อ้วน อ้วนสุดยอดแล้ว
แจ๋ว
อืมนั่นลูกกับเงาต้นไม้ก็ว่าครับ
ดูเดี๋ยวเชียนหาหาให้ดูน้อง ดูเชียนหาให้ดู
หาเห็ดครับเป็นไดเป็นได
นี่ไงเจอแล้วนี่
เจอไหมเฟิร์ส
เจอแล้วไม่ต้องบอกก็รู้
อืม
อะไร
เนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ตรงดอกไม้ไฟนวล
เออมัน
ใช่ไหม
เก็บเลยได้ไหม
ได้
เฮ้
แม่นอยู่บ่เห็ดเบี้ยบ่น่ะ มันเห็ดเบี้ยบ่ นี่หาเห็ดตอนตอนเที่ยงครับตอนเที่ยงหาเห็ด <laughs> หาเห็ดในเมืองครับอู้สุดยอดแล้ว มุงนี้เขามาเคี่ยวครับโอ้ หวานได้อยู่นี่ละถุงหนึ่งหวานนี่
เนี่ยว่าตกไว้ตรงเนี้ย
มือนี้บ่เหลือมือนี้เขาไปเบิดแล้ว
หามือละสามรอบก็ว่าคะ
<laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับกับอีสานบ้านนอกครับผม
กดไลค์กดแชร์นะ
กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ซับกระดิ่ง <laughs> สวัสดีครับอีสานบ้านนอก สวัสดีครับพ่อกับอีสานบ้านนอกครับผม ที่ไปเก็บเห็ดมานะครับเนาะ อืมอืม ว่าได้หลายบ่หลาย มีแต่ดอกซ้ำนี่นะครับพี่น้อง ดอกตุ้มๆบักหลายเลย เดี๋ยวมื้อเช้าเฮ็ดหมายไว้แล้วเดี๋ยวไปเอาแต่เช้า มีแต่เห็ดปวกรุ่นนี้นะครับ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ บักหลายครับบักหลาย หลายคักขนาด ได้มือละแกง เฮ็ดหมายไว้แล้ว เอาบ่ล้างก่อนบ่แม่
อืมขูดขามันก่อน
อ๋อขูดขาก่อน เอาขี้ดินไว้เด้อบัดนี้
สิเพียงไปใส่โพน
เสียนะ
เนี่ย
เออ อืม นี่ครับคนเฮ็ด ครับ พริก กากกาแฟ เห็ดสมุนไพรครับ อืม ให้เห็นเห็ด นะครับเนาะ เดี๋ยวมือแรง สิพาไปเก็บอีกเดี๋ยวถ่ายทอดให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้อง หลายเป็นหลาย หลายหลาย คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับกับอีสานบ้านนอกสวัสดีครับ